ได้เลยครับด้านล่างนี้คือสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ภาษาไทยความยาวประมาณ ห้าพัน ตัวอักษรเกี่ยวกับหัวข้อ สหรัฐอเมริกากังวล ไทยขยับเข้าใกล้รัสเซียมากขึ้นทุกวัน จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโลกได้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสมดุลทางอำนาจครั้งใหญ่ หลังจากสงครามในยูเครนความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซียได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น จนหลายประเทศทั่วโลกต้องเลือกข้างอย่างระมัดระวัง ประเทศไทยซึ่งเป็นศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็กำลังตกเป็นจุดสนใจของโลกเนื่องจากท่าทีที่เริ่มขยับเข้าใกล้กับรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้สหรัฐอเมริกาเริ่มรู้สึกกังวลอย่างเห็นได้ชัด เมื่อไม่นานมานี้มีการพบปะระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยและรัสเซียหลายครั้ง ทั้งในด้านเศรษฐกิจการค้าพลังงานและการท่องเที่ยวการลงทุนของรัสเซียในไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในภาคอสังหาริมทรัพย์และอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด นักท่องเที่ยวรัสเซียหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะที่ภูเก็ตพัทยาและสมุยซึ่งทำให้เศรษฐกิจท่องเที่ยวไทยฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว รัฐบาลไทยได้แสดงท่าทีที่เปิดกว้างต่อรัสเซียมากกว่าที่เคยมีมาในอดีต การเยือนของคณะผู้แทนทางเศรษฐกิจจากมอสโกและการเจรจาความร่วมมือด้านการค้าเสรีทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ไทยยังมีแนวโน้มที่จะเข้าร่วมโครงการความร่วมมือด้านเทคโนโลยีและพลังงานจากรัสเซีย ซึ่งเป็นสิ่งที่สหรัฐอเมริกามองว่าอาจกระทบต่ออิทธิพลของตนในภูมิภาคนี้ สหรัฐอเมริกาเคยถือว่าไทยเป็นพันธมิตรหลักนอกนาโต้รายแรกในเอเชีย และมีความร่วมมือทางทหารที่ยาวนาน เช่นการฝึกคอบบราโกที่มีชื่อเสียง แต่ในช่วงหลังความสัมพันธ์ดังกล่าวเริ่มมีช่องว่าง ไทยพยายามวางตัวเป็นกลางระหว่างมหาอำนาจทั้งสอง ขณะที่รัสเซียกลับมองว่าไทยคือประตูสำคัญในการเข้าถึงตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมและการศึกษาระหว่างไทยกับรัสเซียก็กำลังเพิ่มขึ้น มหาวิทยาลัยหลายแห่งของไทยเริ่มมีการแลกเปลี่ยนนักศึกษากับสถาบันในรัสเซีย มีหลักสูตรภาษารัสเซียเปิดสอนมากขึ้น และการแลกเปลี่ยนทางศิลปวัฒนธรรมระหว่างสองประเทศก็ได้รับความนิยมในหมู่คนรุ่นใหม่ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับรัสเซียไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การเมืองหรือเศรษฐกิจ แต่เริ่มแทรกซึมเข้าสู่ชีวิตประจำวันของผู้คน ในมุมมองของสหรัฐอเมริกาการที่ประเทศไทยขยับเข้าใกล้รัสเซียมากขึ้นถือเป็นสัญญาณอันตราย เพราะอาจส่งผลต่อยุทธศาสตร์ อินโดแปซิฟิก ที่สหรัฐอเมริกาใช้เพื่อถ่วงดุลอำนาจของจีนและรัสเซียในภูมิภาค หากไทยเลือกที่จะร่วมมือกับรัสเซียอย่างเปิดเผย สหรัฐอเมริกาอาจสูญเสียพันธมิตรสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะทำให้สมดุลอำนาจในภูมิภาคเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามไทยไม่ได้ต้องการเลือกข้างใดข้างหนึ่ง รัฐบาลไทยเน้นย้ำเสมอว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของไทยตั้งอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกันและการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค ไทยต้องการเป็นสะพานเชื่อมระหว่างตะวันตกกับตะวันออก มากกว่าจะเป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ความเป็นจริงในโลกยุคใหม่อาจไม่ได้ง่ายเช่นนั้น การก้าวเข้าไปใกล้รัสเซียมากเกินไปอาจทำให้ไทยตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากสหรัฐอเมริกา ทั้งในด้านเศรษฐกิจการทหารและการทูตขณะเดียวกันหากไทยพยายามรักษาความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา อย่างแน่นแฟ้นก็อาจพลาดโอกาสทางเศรษฐกิจจากรัสเซียที่กำลังมองหาพันธมิตรใหม่ในเอเชีย สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของประเทศไทยในเวทีโลกเพราะทุกก้าวที่ไทยเดินจะมีผลต่อทิศทางของทั้งภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นด้านพลังงานความมั่นคงหรือการค้าเสรีการตัดสินใจของไทยจะถูกจับตามองจากทุกประเทศที่เกี่ยวข้อง ในอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับรัสเซียอาจลึกซึ้งยิ่งขึ้น หากทั้งสองประเทศสามารถสร้างความร่วมมือในระดับยุทธศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีการขนส่งหรือความมั่นคงพลังงาน ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นประเทศที่มีอิทธิพลมากขึ้นในสายตาของมหาอำนาจ คำถามคือไทยพร้อมหรือยังที่จะเดินบนเส้นทางใหม่ท่ามกลางแรงกดดันจากสองขั้วอำนาจโลก และสหรัฐอเมริกาจะทำอย่างไรเพื่อรักษาอิทธิพลของตนในประเทศที่เคยเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้น คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่ใครแข็งแกร่งกว่า แต่อยู่ที่ว่าประเทศไทยจะเลือกเดินอย่างชาญฉลาดเพียงใด เพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติ และความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในระ